สวัสดีผู้ปกครองและน้องๆและแฟนๆที่ติดตามรับฟังรับชมกันนะครับ วันนี้ก็พบกับโค้ชจ๊อบพาฝึกกันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอต่อเนื่องนะครับจาก อี พี ที่แล้วนะครับเราก็จะยังอยู่กับน้องสิงโตเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอที่แล้วจะเป็นในเรื่องของภาคทฤษฎีนะครับส่วนคลิปวิดีโอนี้จะสอนเกี่ยวกับภาคปฏิบัติซึ่งจะลงในสนามจริงนะครับ สำหรับวันนี้โค้ชก็จะสอนเกี่ยวกับ การเล่น ในสถานการณ์ที่เป็น พื้นที่สามพื้นที่นะครับก็จะเป็นแดนหลังแดนกลางและแดนหน้านะครับ โค้ชก็จะจำลองสถานการณ์นะครับ ว่าน้องจะต้องเล่นแบบไหนในสถานการณ์ที่อยู่แดนหลังและแดนกลางและแดนหน้านะครับ สำหรับการ เล่น แดนหลังของน้องสิงโตโค้ชก็จะจำลองว่า โค้ชเป็นคู่ต่อสู้ที่อยู่ด้านหลังของน้องสิงโตน้องสิงโตจะต้องแก้ปัญหา ในการเล่นด้วยการครอบครองบอลแล้วก็เคลื่อนที่นะครับแล้วก็การหลอกล่อแล้วก็เปลี่ยนทิศทางการหยุดแล้วไป โค้ชใช้อยู่สามอย่างนะครับในส่วนของการแก้ปัญหาการเพรสซิ่งของคู่ต่อสู้นะครับ หนึ่งก็คือการ หลอกล่อนะครับสองคือการเคลื่อนที่นะครับ สาม การหยุดและไปต่อนะครับ จากในคลิปก็จะเห็นนะครับว่าโค้ช ทำการหลอกล่อและเปลี่ยนทิศทางนะครับหยุดและไปต่อนะครับ โค้ชจะให้น้องสิงโตทำแบบนี้ซ้ำๆอยู่ ประมาณสิบเซตนะครับ ก็เป็นการครอบครองบอลการเคลื่อนที่ แล้วก็การหลอกล่อคู่ต่อสู้แล้วก็การเล่นร่วมกับ เพื่อนร่วมทีมนะครับในแดนหลังซึ่งน้องสิงโตมักจะเสียบอล บ่อยมากนะครับไม่สามารถสร้างสรรค์เกมจากแดนหลังหรือในแดนตัวเองได้นะครับ จากคลิปวิดีโอ ก็จะเห็นว่าน้องสิงโตมีความมุ่งมั่น ในการฝึก ซ้อม เพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพ และเป็นซูเปอร์สตาร์ลูกหนังให้ได้นะครับน้องก็ทุ่มเทในการฝึกซ้อมเป็นอย่างมากนะครับโค้ชก็ยินดีที่จะ ถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้ความสามารถ ให้กับน้องอย่าง สุดความสามารถนะครับ น้องๆผู้ปกครองที่ ติดตามดู คลิปอยู่เป็นประจำนะครับก็จะแปลกใจว่าทำไมโค้ชจ๊อบไม่สอนเหมือนโค้ชคนอื่นที่เน้นในเรื่องของความแข็งแรงของร่างกายความฟิตนะครับ โค้ชจ๊อบมองผ่านในเรื่องของ สิ่งเหล่านี้นะครับที่โค้ชหลายๆคนหรือนัก วิทยาศาสตร์การกีฬาหลายๆท่าน มุ่งเน้นไปในเรื่องของ การ coordination นะครับ เพื่อที่จะพัฒนา ในด้านร่างกายเพียงอย่างเดียว แต่ไม่สามารถพัฒนาในเรื่องของการเล่นของน้องได้ น้องได้รับการฝึกเหล่านี้มามากพอสมควรแล้ว โค้ชจ๊อบก็เลยฝึกอะไรที่มันไม่ซ้ำกับโค้ชคนอื่นเขาเพื่อที่ให้น้องเขาเกิดการพัฒนานะครับ ซึ่งในการฝึกเล่นกับลูกบอลเนี่ยนะครับ เราก็ต้องใช้พละกำลังกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายเช่นเดียวกันนะครับ โค้ชจ๊อบมองว่ามันจะเป็นประโยชน์กับฟุตบอลมากกว่าซึ่งการฝึก coordination โค้ชจ๊อบมองว่าไม่ค่อยเป็นประโยชน์กับฟุตบอลมากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็เข้าใจผิดนะครับว่าการฝึก coordination สำคัญกว่าการฝึกกับลูกฟุตบอลนะครับ โค้ชจ๊อบก็จะบอกตรงนี้เลยนะครับว่าไม่จริงนะครับ บางคนบอกว่าการฝึก coordination ถ้าเราไม่ฝึกตั้งแต่เด็กโตมา เราจะไม่สามารถฝึกได้ เราจะมีร่างกายที่ไม่ดีสู้คนอื่นเขาไม่ได้ อันนี้ไม่เป็นความจริงครับ ร่างกายคนเรานะครับ ถ้าได้รับการฝึกฝนนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่จำเป็นต้องฝึกมาตั้งแต่เด็ก เราก็สามารถมีร่างกายที่ดีแล้วก็ฟิตเท่ากับคนอื่นได้นะครับ ยกตัวอย่างเลยนะครับ โค้ชจ๊อบสมัยก่อนไม่เคยได้ฝึกกับ Academy หรือเรียนกับ Academy นะครับ สิ่งที่โค้ชจ๊อบทำก็ซื้อลูกฟุตบอลมาหนึ่งลูก ซื้อรองเท้าสตั๊ดมาหนึ่งคู่ ซื้อสนับแข้งซื้อถุงเท้าฟุตบอลมา เวลาว่างก็เอาลูกบอลมาเดาะ มาฝึกเลี้ยง มาฝึก skill ต่างๆ ฝึกการครอบครองบอล ฝึก ball feeling ฝึกแปบอล ส่งบอล กระแทกกับกำแพง ฝึกฟรีคิกนะครับ เลี้ยงหลบสิ่งกีดขวาง เล่นกับหมาบ้างนะครับ มีเวลาก็ไปเล่นกับเพื่อนนะครับ ก็ไม่ได้ฝึก coordination เลยนะครับ เริ่มเล่นฟุตบอลตอนอายุ สิบสาม ปี หลังจากนั้นพอมาอยู่ม.ปลายถึงมาเริ่มเล่นทีมโรงเรียน ก็ฝึกแค่พละกำลังพื้นฐานความฟิตธรรมดาทั่วไปนะครับ เบสิกทั่วไปเลยนะครับ พอมาอยู่มหาลัยถึงมาเป็นนักกีฬามหาลัยก็มีฝึก coordination บ้าง แต่ก็ไม่มากนักนะครับ แต่ก็สามารถวิ่งได้เร็วเร็วมากกว่าเพื่อนร่วมทีมนะครับ speed ต้นของโค้ชจ๊อบเนี่ยเร็วกว่าเพื่อนร่วมทีมทุกคนเลยนะครับ จากเปรียบเทียบกันนะครับ เพื่อนเขาเป็นนักกีฬา ทีม โรงเรียนกีฬาอย่างนี้นะครับเป็นเด็ก ที่เล่นกีฬามาตั้งแต่ประถมมัธยมจนปริญญาตรีจนสโมสรนะครับ เมื่อมาเปรียบเทียบกัน ร่างกายเรา รู้สึกว่ามันดีกว่าเขาเพราะเราไม่ค่อยมีอาการบาดเจ็บสะสมเพราะเราไม่ได้เล่นฟุตบอลตั้งแต่เด็กนะครับ มีความสดความ เฟสกว่านะครับ แล้วก็ไม่ได้ แพ้คนที่ฝึกมาตั้งแต่เด็กนะครับเพราะฉะนั้นร่างกายของคนเรานะครับ เมื่อไม่ได้รับ การฝึกความฟิต ความฟิตก็จะหายไปภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ แต่ ก็สามารถเพิ่มเติมได้นะครับแต่การเล่นฟุตบอล มันไม่สามารถเพิ่มเติมได้ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ น้องจะเล่นฟุตบอลได้เก่งได้ดีนะครับน้องก็ต้องเล่นกับลูกฟุตบอลให้เยอะๆนะครับฝากไปถึงผู้ปกครองและน้องๆนะครับ ถ้าต้องการให้ ตัวเองเก่งหรือต้องการให้เด็กเก่งก็ต้องเล่นกับลูกบอลให้เยอะๆนะครับ เพราะว่า มีความฟิตมีความเก่งอย่าง ในร่างกายอย่างเดียวไม่พอนะครับเราก็ต้องมี ความเข้าใจ นะครับมีความเข้าใจในเกมมีสติปัญญาที่ดี สามารถเอาตัวรอดได้ครอบครองบอลได้นะครับ โค้ชจ๊อบไม่ได้เน้น ให้ฝึกกายกรรมเหมือนเน้นวัดเส้าหลิน แต่โค้ชจ๊อบเน้นในเรื่องของ การ ครอบครองลูกบอลการเอาตัวรอด การสร้างสรรค์เกม การใช้ความสามารถเฉพาะตัว ที่จะทำให้เรา ต่อยอดไปได้ไกล ประสบความสำเร็จในระยะยาว ไม่ได้ประสบความสำเร็จในระยะใกล้ จากประสบการณ์ตรง ที่ผ่านมา ถ้าน้อง ฝึก เรื่องของความแข็งแรง สภาพร่างกายหรือ coordination น้องต้องใช้เวลา ในการเล่นฟุตบอล สามถึงสี่ ปี กว่าน้องจะเก่งหรือเล่นเป็น แต่ถ้าน้องฝึก การเล่นลูกฟุตบอลให้มากๆแล้วโค้ชสามารถถ่ายทอด เรื่องความเข้าใจในการเล่นเทคนิคต่างๆให้กับน้องได้ น้องจะสามารถ เล่นฟุตบอลได้เก่งภายในระยะเวลาเพียงหนึ่งปีเท่านั้น อันนี้ฝากไปถึงผู้ปกครองและน้องๆถ้าอยากเก่ง ให้ดูฟุตบอลเยอะๆแล้วก็ ฝึก เหมือนนักฟุตบอลที่เขาฝึก ฝึก skill ต่างๆอย่างในคลิปนะครับ ตอนนี้ก็จะมาถึงการฝึก ในส่วนของกลางสนาม ที่โค้ชจำลองสถานการณ์ น้องสิงโตมีคู่ต่อสู้ที่เป็นโค้ช แล้วก็ฝึกเล่นลูกโด่งน้องสิงโต เนื่องจากตัวเล็กไม่สามารถเล่นฟุตบอลลูกโด่งได้ มักจะโดนเบียดโดนแย่งโดนชิงโหม่งเล่น โค้ชก็เลยต้องสอนเทคนิค ให้กับน้อง ใช้ เทคนิคในเรื่องของการ เบียดการแซะคู่ต่อสู้เดินถอยหลังเมื่อมีคู่ต่อสู้มากดดันอยู่ด้านหลัง น้องจะยืนรอรับลูกบอลจากเพื่อนเฉยๆไม่ได้ น้องต้องทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ก่อน ถึงจะสามารถ เล่นบอล ในจังหวะนั้นๆได้โค้ชก็จำลองว่า ลูกบอลหนึ่ง ลูกบอลไม่มาถึง น้องทำลายจังหวะคู่ต่อสู้เดินเบียดให้คู่ต่อสู้เดินถอยเพื่อวิ่งไปรับบอล สอง บอลมาถึงตัว น้องก็ต้องทำเช่นเดียวกันเพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้ วิ่งเบียดหรือ กระโดดโหม่ง บอลได้ น้องก็ต้องทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ก่อนสามเมื่อบอลข้ามหัว คู่ต่อสู้ เราต้องการที่จะเล่นบอล ลูกนั้นเราก็ต้องทำลายจังหวะคู่ต่อสู้แล้วก็วิ่งอ้อม ไปเล่นบอลแล้วโค้ชก็สอนว่า เวลาบอลมาสูง อย่าไปยกเท้าหาลูกบอล ปล่อยให้ลูกบอลตกลงมา ในระยะที่ต่ำที่สุด ก็คือในระยะที่อยู่ระหว่าง หน้าแข้งนั่นเองหรือต่ำลงมา จนเกือบถึงพื้น ก็แค่ยกเท้าขึ้นมานิดหน่อยให้บอลตกลงมาแล้วก็เอาบอลลงเล่นได้ แบบง่ายๆนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมกัน ถ้าชอบกดแชร์กดไลค์กดหัวใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ